ส่วนความเคลื่อนไหวของบรรดาสสพรรคก้าวไกลนะครับตอนนี้ก็ยังมีความเคลื่อนไหวในเรื่องของงานสภากันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ทางสสพรรคเพื่อไทยล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนี้เขาได้มีการเดินหน้าเสนอร่างกฎหมายเปลี่ยนประเทศจำนวน 4 ชุดนะครับรวมๆแล้วเนี่ยมี 10 ฉบับ เพื่อเข้าสู่การพิจารณาของสภานะครับโดยเชื่อว่ากลไกของสภาผู้แทนราษฎร จะเป็นวิธีหนึ่งที่จะสามารถผลักดันวาระการเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศได้ครับสสพรรคก้าวไกลนำโดยนายเซียจำปาทอง นายพริศวัชรศิลป์และก็นายศักดินัยนุ่มหนูนะครับพร้อมด้วยกับสสพรรคก้าวไกลในจังหวัดที่มีพื้นที่ติดกับทะเลและก็ทำการประมง ร่วมแถลงข่าวเสนอร่างกฎหมายเปลี่ยนประเทศจำนวน 4 ชุดด้วยกันนะครับรวม 10 ฉบับ ได้แก่ชุดแรกจะเป็นชุดกฎหมายปฏิรูประบบภาษี 3 ฉบับ เพื่อให้รัฐหารายได้อย่างเป็นธรรมมากขึ้น ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องของการเก็บภาษีที่ดินรวมแปลงนะครับ ส่วนชุดที่2เนี่ยจะเป็นชุดกฎหมายปฏิรูปที่ดินมี 2 ฉบับด้วยกัน ซึ่งส่วนหนึ่งของวาระการปฏิรูปที่ดินที่ทางพรรคก้าวไกลเขาเสนอในช่วงการเลือกตั้งนะครับหนึ่งในนั้นคือร่างกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนสปก.เป็นโฉนดอย่างเป็นธรรม โดยเสนอร่างกฎหมายเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น ยังมีร่างกฎหมายปฏิรูปที่ดินฉบับอื่นๆที่จะเสนอในครั้งต่อไปอีกด้วยนะครับ ส่วนชุดที่ 3 เป็นชุดกฎหมายคุ้มครองสิทธิแรงงาน 4 ฉบับ ให้แรงงานมีสิทธิในการรวมตัว การเจรจาต่อรอง มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีค่าจ้างที่เพียงพอต่อการดำรงชีพ มีชั่วโมงการทำงานที่น้อยลง และผู้สูงอายุจะมีหลักประกันรายได้อย่างเพียงพอ และก็ชุดสุดท้ายคือชุดกฎหมายคืนชีวิตชาวประมงมี 1 ฉบับนะครับซึ่งทางพรรคก้าวไกลเขาก็เสนอตั้งแต่สภาชุดที่แล้วแล้วนะครับแต่ว่าค้างพิจารณากันอยู่ พอเปลี่ยนสภาเปลี่ยนรัฐบาลกันแล้วเลือกตั้งใหม่กฎหมายที่ค้างๆกันอยู่ก็ตกไปนะครับอันนี้ก็มาเสนอใหม่ แล้วก็มีแนวโน้มว่าครม.ชุดใหม่เนี่ยจะยืนยันร่างดังกล่าวไม่ทันพรรคก้าวไกลจึงยื่นร่างกฎหมายประมงเข้าสู่สภาอีกครั้งหนึ่งโดยเชื่อว่าจำนวนสสจากพรรคก้าวไกล 150 คนหากกฎหมายที่เสนอได้รับความเห็นชอบจากสสเพิ่มอีก 100 คนขึ้นไป ก็จะทำให้กฎหมายนั้นผ่านสภา เป็นการทำงานเพื่อประชาชนถึงแม้ว่าพรรคก้าวไกลจะไม่ได้มีอำนาจฝ่ายบริหารก็ตามครับ